อามชุติมาพ้อคนหมิ่น แค่อ้าปากใส่ไมค์ก็ได้ตังค์ กว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายเลย ผ่านเรื่องราวดราม่าไหแตกมาอย่างหนักหนาสาหัส สำหรับนักร้องและนักแต่งเพลงชื่อดังสาวอามชุติมา แต่ถือว่าหลังจากนั้นชีวิตของสาวอามนั้น ขออยู่ในช่วงขาขึ้นแบบสุดๆ ได้ปล่อยซิงเกิลเพลงใหม่ออกมารัวๆ แถมยังสามารถซื้อบ้านในราคา แปด ล้านบาท ถอยรถป้ายแดงให้พ่อแม่และตัวเอง ได้สมกับที่ทำงานมาด้วยความยากลำบาก ล่าสุด สาวอามชุติมาก็ได้โพสต์ภาพขณะที่กำลังอยู่ในห้องอัดเสียง พร้อมเขียนแคปชั่นที่อ่านแล้วมีกลิ่นความดราม่าลอยออกมาว่า คนบางคนบอกว่าร้องๆไปเหอะ เพลงอะ ร้องไม่กี่เพลงก็ได้เงิน อ้าปากใส่ไมค์ก็ได้ตังค์ เขาไม่ใช่เราไง เขาไม่ได้มาลงทุนลงแรงมันสมองกับเรา เขาไม่ได้อดทนค้นคว้ากับเรา เขาพูดดูเหมือนง่ายเนอะ แต่รู้ไหม กว่าจะได้เงินแต่ละบาท ต้องย้อนไปดูเมื่อก่อน ก่อนมีคนรู้จัก ก่อนจะมีเพลง กว่าจะมีงานหนึ่งงานสองงาน มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง เขาไม่มีวันเข้าใจหรอก เขาคิดแค่ว่าถ้าเขาเป็นเราเขาก็ทำได้ โดยหลังจากนั้นก็ได้มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจให้สู้ และยืนหยัดต่อในสิ่งที่ทำต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ